มาจ้าทุกคนคลิปนี้เขาก็สิมารีวิวอาหารแมวของเขาสร้างเป็นรอบที่สองอะจ้ะของเองก็เมืองเทิงจ้ะเมืองเทิงอาหารสัตว์ก่อนอันที่เห็นสองถุงมันยังก็สองสองร้อยสิบถุงฟรีหนึ่งถุงนะรวมส่งสองร้อยจ้ะพี่น้องสิบเอ็ดถุงส่งฟรีนั่นแหละสิบเอ็ดถุงสองร้อยส่งฟรีเพราะว่ารอบแล้วรอบที่แล้วสร้างไปอาหารมันเบิดจ้ะเอาเลยสิมา นี่สร้างเป็นรอบที่สองเนาะนี่ นี่สินค้าแพ็คมาอย่างดีได้จ้ะพี่น้อง เป็นอาหารแมว รอบที่แล้วก็เบิดแค่นี้เบิดนะเหลือถุงนี่แหละเหลือน้อยหนึ่งนี่ อาหารแมว ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ผมมีคลิปลงเลยลงอาหารแมว รีวิวอาหารแมวเดี๋ยวปลูกขานี่เจอก่อนเย็งรีวิวอาหารแมวจ้ะนี่ สินค้าแพ็คมาอย่างดีก็ก็สิคะรสไม่หมายเหตุนะคอยคอยปลาคะรสจ้ะสร้างไปแบบคะรสมันมีหลายรสรสแซลมอนรสทูน่ารสปลาทูรสอันอหย่างก็ปลาทูน่าอหย่างบุหลายก็สิประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนสำหรับมีดไฟนี่เขาก็แพ็คสินค้ามาอย่างดีได้พี่น้องสร้างเป็นรอบที่สองแล้วสนใจก็ไปสั่งเอาไปสปอนเซอร์ก็ถือว่าโอเคแล้วก็จะไปซื้อตะกี้ข่อยซื้อเจ้าประจำอยู่บ้านข่อยนะถุงละอันสี่สิบประมาณห้าร้อยกรัมเนาะคิดว่าครึ่งกิโลเนาะอันนี้เขามีถุงมีหยังแพ็คให้อย่างดีนี่ก็จะประมาณนี้อันนี้คือรสรสซีฟู้ดโอ้รอบที่เราไปได้รสซีฟู้ดอันนี้เป็นรสชาติไหมจ้ะรสซีฟู้ดพะนะนี่รสซีฟู้ดอืมอันรสนี้เคยเห็นแล้วนี่อันนี้รสทูน่าจ้ะนี่ก็สิมีหลายรสชาติเนาะเนาะน้องนี่แบบสดๆเลยแกะแพ็คพี่ให้น้องเบิ่งที่หลายรสเด้จ้ะพี่น้องแล้วสิเรียกเป็นรสชาติก็ได้แต่นี่ข่อยว่าแบบค่ารสมาให้เลยนะพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องนี่โอ้อันนี้รสอิหยังอันนี้รสปลาทูน่าอืมอันนี้รสอืมรสแซลมอนเนี่ยพี่น้องรสแซลมอนแกะให้เบิ่งให้เบิ่งสุรสเพื่อผู้ใดสนใจ <laughs> มีหลายรสเด้มีรสชาติมีหลายรูปแบบ อืมอาหารแต่หลายรูปแบบหลายเม็ดเม็ดก็คือกันเนาะพี่น้องมาจากภาคเหนือพุ่นเด้ร้านนี่อยู่จังหวัดหยังกว่าบ่จักคือกันล่ะแต่ว่าอยู่ภาคเหนือไปสั่งใน tiktox สั่งในแอป tiktox จ้า อยากได้ก็ไปหาเบิ่งเอา นี่ โอ้ อันนี้รสปลาถูนี่พี่น้องมีหลายแบบ อืมรสปลาทูโอ้อันนี้สีสันน่ากินเนาะ รสปลาทะเลเพื่อน นี่พี่น้อง รสปลาทะเล ไปแกะสู่เบิ่ง สดสด สดสดๆเลย บ่อยากให้คลิปยาวเฝ้าปาดในจักหน่อย แบบทุลักทุเล อู้อันนี้ก็รูปปลาแล้วนี่ อันนี้รสปลาทูน่าจ้ะนี่ รสปลาทูน่า อันนี้เป็นลูกอะไรเนาะ อันนี้รส รสทูน่านี่ นี่ก็คือแพ็คสุดท้ายนะจ้ะนี่ แพ็คสุดท้ายแล้วจ้ะ คุ้มอยู่ได้พี่น้อง ได้สิบเอ็ดถุง สองร้อยสองร้อยบาทส่งฟรี เก็บเงินปลายทางมีสองอย่างโอน โอน โอนไปจ่ายเลยหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็สั่งแบบเก็บเงินปลายทางจ้ะ รอบที่แล้ว สั่งแบบโอนตังไป รอบนี้เก็บเงินปลายทางจ้า นี่ โอ้อันนี้รสปลาทะเล พี่น้องรสปลาทะเล สองห่อสุดท้ายนี้รสปลาทู รสปลาทูจ้า พี่น้องนี่ ก็สิได้ประมาณนี้แหละนี่ มีหลายรสชาติให้เลือกนี่ ไปสนใจก็ไป ถ้าสนใจก็ทักมาได้สิ บุยให้ลิงก์ให้หยังให้ซื้อร้านไป นี่สี่ถุง ห้าถุงหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา ก็ได้สิบถุงกว่าหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ก็ได้สิบเอ็ดถุงหนู ก็ได้สิบถุงคือว่า สิบถุงฟรีหนึ่งถุงก็เปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ก็นี่ อืม สิบ อืมสิบถุงจ้ะนี่ รอบนี้คือได้สิบถุงมันจะไปเบิ่งใหม่เลยเดี๋ยวมันสิบเอ็ดถุง ก็ถือว่าโอเค คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละจ้าผู้ใดสนใจก็ อืม ไปสั่งมาให้แมวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้าไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย